แม่งพูดสวนมาเลยว่ามึงเก๋าเหรอเราจะงัดกับรุ่นพี่ดีไหมเจอการรับน้องที่แบบโหแม่งสกปรกมากอะถ้าไม่เข้ารับน้องอะจะเรียนไม่จบผมว่าแม่งเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะไม่น่ารอดว่ะอ่านโน้ต sight reading ทำไมเราต้องไปเรียนเอกไวโอลินวะเราเป็นมือกีตาร์นะเว้ยคิดในใจว่าปีหน้ากูจะมาสอบเข้าใหม่ก็คือซิ่วมานั่นเองครับเสียเวลา2ปีนะครับมาเริ่มใหม่ที่บ้านสมเด็จสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับสมัยที่ผมจบม.6 นะครับแล้วก็สอบเข้าเรียนเอกดนตรีตอนนั้นหลังที่ผมจบม.6 นะความฝันผมคือแน่วแน่เลยว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักดนตรีว่ะอยากเริ่มเล่นอาชีพอยากหาประสบการณ์อยากขึ้นเวทีไปเล่นเพลงร็อกอะไรเยอะๆอะไรประมาณนั้นตอนนั้นคิดแค่นั้นเลยครับผมคิดแค่ว่าอยากเล่นกีตาร์อยากทำวงอยากขึ้นไปเล่นบนเวทีบ่อยๆอยากเล่นเพลงร็อกที่เราชอบตอนที่เลือกเข้ามหาลัยแล้วก็เลือกคณะนะครับผมก็เลยเจาะจงไว้คณะเดียวเลยว่าเอกดนตรีเท่านั้นเอกดนตรีสากลเท่านั้นครับเราจะเรียนเอกกีตาร์นะฮะเราก็เล็งไว้เลยว่าเฮ้ยเรียนเอกดนตรีไหนดีนะครับตอนนั้นก็หาข้อมูลที่ดังๆแน่นอนครับก็จะเป็นมหิดลศิลปากรใช่ไหมแต่ตอนนั้นฐานะทางบ้านนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นคือค่าเทอมมันโหดมากครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่น่ารอดแล้วก็เลยเลือกราชภัฏไว้นะครับราชภัฏที่มีเอกดนตรีนะตอนนั้นก็มีอะไรบ้านสมเด็จมีจันทร์เกษมมีราชภัฏพระนครแล้วก็มีราชภัฏสวนสุนันทาผมก็ได้เล็งไว้ละที่หนึ่งคิดว่าเอ้ยที่เนี่ยภาษีน่าจะดีนะครับตอนนั้นยังไม่ได้เลือกบ้านสมเด็จด้วยนะบ้านสมเด็จเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้บ้านผมที่สุดนะครับแต่ตอนนั้นไม่ได้เลือกเลยเพราะว่าช่วงม.ต้นน่ะม.1 ม.2 ม.3 อ่ะผมก็เรียนที่บ้านสมเด็จแล้วก็จบที่นั่นมานะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยบ้านสมเด็จอ่ะเราก็เคยเข้าไปแล้วเราลองเปลี่ยนที่ใหม่ๆดูบ้างก็เลยไปเลือกราชภัฏที่หนึ่งนะครับทีนี้พอผมเลือกได้แล้วนะผมก็ได้นั่งรถเมล์ไปดูเลยครับไปดูตึกเอกดนตรีที่นั่นเลยว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นยังไงคณะเป็นยังไงมหาลัยเป็นยังไงนะครับแล้วชวนเพื่อนที่ราชบพิตรไปด้วยจำได้เลยว่าชวนไปประมาณ 3-4 คนนี่แหละแบบว่าเอ้ยไปเที่ยวมหาลัยนี้ไหมอะไรนั่งรถเมล์ไปกันนะครับทีนี้พอไปถึงผมก็ถามเขาว่าเอ้ยคณะเอกดนตรีเนี่ยไปทางไหนนะครับผมก็เดินไปเลยตอนนั้นใส่ชุดนักเรียนม.ปลายเข้าไปเลยนะครับเดินเข้าไปดูหน้าเอกพอถึงหน้าเอกปุ๊บนะครับก็มีรุ่นพี่ที่คณะนะครับนั่งอยู่หน้าเอกข้างหน้านะครับนั่งแบบท่าทางเศร้าๆหงอยๆแปลกๆนะผมก็ตัดสินใจเดินเข้าไปเลยแล้วผมก็ถามตรงๆเลยว่าพี่ครับเนี่ยผมกำลังจะจบม.6 แล้วผมจะมาสอบเข้าเอกดนตรีที่เนี่ยครับผมพี่มีอะไรแนะนำไหมครับคำแรกที่พี่เขาพูดมานะเขาบอกว่าน้องถ้าน้องอยากมีอนาคตที่ดีอ่ะไปเข้าบ้านสมเด็จหรือว่าจันทร์เกษมเถอะพี่เขาพูดมาแบบนั้นเลยเว้ยทุกคนเขาไม่แนะนำที่ที่เขาเรียนเลยเว้ยผมก็รู้สึกแปลกใจนะผมก็กลับบ้านไปรู้สึกแปลกใจว่าเอ้ยทำไมพี่เขาพูดอย่างนั้นนะเขาบอกว่าถ้าอยากมีอนาคตที่ดีให้ไปบ้านสมเด็จหรือจันทร์เกษมแต่ตอนนั้นผมไม่สนใจเลยเพราะว่าจิตใจผมแน่วแน่แล้วเอ้ยผมเอาที่นี่แหละผมก็ตัดสินใจสอบเข้าเอกดนตรีที่นี่นะครับแล้วก็สอบติดครับแล้วก็ได้เรียนที่นี่ครับเรียนไป1ปีครับผมปัญหาเกิดขึ้นครับตอนนั้นผมก็เริ่มเล่นดนตรีกลางคืนด้วยนะคือเล่นดนตรีกลางคืนด้วยแล้วก็ไปเรียนด้วยนะครับตอนนั้นเรียกว่าผมมีปัญหาทั้งกับรุ่นพี่แล้วก็มีปัญหากับอาจารย์ด้วยนะแล้วตอนนั้นผมแบบฟึดฟัดเกเรด้วยไม่ค่อยยอมใครเลยประมาณเนี้ยที่จริงผมไม่ชอบตั้งแต่รับน้องก็แหละรับน้องเป็นอะไรที่แบบสกปรกมากครับผมไม่อยากจะเล่า detail เลยคือเป็นอะไรที่รับไม่ได้ตอนนั้นน่ะแล้วรุ่นพี่เขาก็บอกด้วยครับว่าถ้าไม่เข้ารับน้องอ่ะจะเรียนไม่จบผมว่าแม่งเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะถ้าไม่เข้ารับน้องแม่งเรียนไม่จบเลยเหรอวะมันเป็นวิชาการศึกษายังไงวะแต่ตอนนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องไงก็เข้ารับน้องนะครับแล้วก็เจอการรับน้องที่แบบโหแม่งสกปรกมากอ่ะไม่อยากจะคิดเลยนะฮะเอาเป็นว่าผ่านไปแล้วกันผมก็รู้สึกไม่โอเคกับการรับน้องที่แบบแม่งทำไมต้องทำขนาดนี้วะ แต่ก็ช่างแม่งผ่านไปนะครับทีนี้ก็เริ่มมีปัญหากับรุ่นพี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือหลังจากจบม.6 ที่เป็นชุดม.ปลายใช่ไหมพอผมเข้าเป็นนิสิตนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยผมจะต้องแต่งชุดนักศึกษาแล้วมันมีการผูกเนคไทคือมันต้องผูกเนคไทแบบรูดดึงเข้ามาถึงคออย่างเงี้ยติดกระดุมคอบนน่ะแบบฟิตๆเลยแล้วตอนนั้นผมอึดอัดเว้ยผมไม่อยากแต่งแบบนั้นผมก็เลยเลื่อนเนคไทลงมาแล้วปลดกระดุมบนผมก็เลยแต่งแบบนั้นเพราะแบบแม่งอึดอัดอะเวลาจะหายใจหันหน้าอะไรเงี้ยแบบแม่งไม่ชอบแบบโอ้โหติดแม่งถึงคออย่างเงี้ยแล้วรุ่นพี่เขาก็เตือนแบบว่าแต่งตัวให้เรียบร้อยนะอะไรอย่างนั้นซึ่งเวลาผมเข้าเรียนหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันจำเป็นต้องแต่งขนาดนั้นผมก็แต่งนะแต่พอแบบเดินล่อนไปมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยแต่งแล้วผมก็ปลดกระดุมแล้วก็กระชากเนคไทออกแล้วแล้วก็เจอรุ่นพี่คนหนึ่งเว้ยแม่งคุยกับผมบอกว่าถ้าเนคไทอ่ะมันใส่ยากลำบากขนาดนั้นน่ะก็ถอดไปเลยก็ได้นะแล้วอารมณ์นั้นน่ะผมก็ด้วยความที่แบบเอ้ยแม่งกวนส้นตีนอะไรประมาณนี้ด้วยนิสัยไม่ค่อยดีนะก็เลยแบบถอดกระชากแม่งต่อหน้ารุ่นพี่เลยก็ถอดเลยแล้วก็เดินไปหลังจากนั้นครับรู้สึกตอนนั้นรุ่นพี่จะเรียกปีหนึ่งทั้งหมดมาประชุมนะครับปีหนึ่งทั้งหมดก็จะมารวมกันนะครับแล้วเขาพูดถึงผมเลยเจาะจงมาคนเดียวเลยนะต่อหน้าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็บอกว่าแค่เนคไทใส่ให้มันเรียบร้อยใส่ไม่ได้พอบอกให้ถอดก็ถอดประชดเหรออะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีรุ่นพี่หนึ่งในพี่ว้าคนหนึ่งนะก็พูดสวนขึ้นมาเลยว่ามึงเก๋าเหรอรุ่นพี่คนนั้นแม่งพูดสวนมาเลยว่ามึงเก๋าเหรอซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกแบบหงุดหงิดแล้วก็โมโหนะแล้วผมก็คิดว่าเราจะงัดกับรุ่นพี่ดีไหมคือถ้าเราตอบโต้ไปปุ๊บอะเราอาจจะต้องออกไปซัดกันข้างนอกแน่นอนอะแต่ผมคิดว่าเราก็เพิ่งเข้าปีหนึ่งอะไม่อยากมีปัญหาแล้วก็เราก็ผิดเองด้วยที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนั้นอะก็เลยยอมไปก็เริ่มมีปัญหากับรุ่นพี่ตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหากับอาจารย์ด้วยนะครับแต่ตอนนั้นผมเพิ่งเข้าปีหนึ่งก็อาจจะประพฤติตัวไม่ค่อยดีด้วยอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวถ้าลง detail เรื่องอาจารย์นี่แบบค่อนข้างลึกนะมีประมาณ 2-3 คนนะประมาณนี้แล้วพอเรียนไปเรื่อยๆปีหนึ่งเนื่องจากผมเล่นดนตรีกลางคืนไปด้วยใช่ไหมคาบเช้าเนี่ยผมก็จะ drop หมดเลยเพราะว่าไปไม่ทันครับผมไปเรียนไม่ทันครับแล้วก็จะไป drop ไว้ drop ไว้อย่างเงี้ยฮะแล้วพอปีหนึ่งเทอม2หลังๆเนี่ยผมก็เห็นว่าเอ้ยเพื่อนหลายๆคนเนี่ยมันเริ่มไม่มาเรียนกันแล้วเว้ยมันเริ่มออกไปแล้วเว้ยทำไมปีหนึ่งมันเหลือน้อยลงน้อยลงมันดูเฉาๆไงไม่รู้ผมก็เลยคิดว่าแม่งไม่รอดแล้วว่ะที่นี่เรียนไปก็ไม่มีความสุขนะครับมีปัญหากับรุ่นพี่มีปัญหากับอาจารย์ด้วยแล้วตัวผมมันก็ทำตัวไม่ดีด้วยนะครับคิดว่าเฮ้ยไปเริ่มต้นสังคมใหม่ดีกว่าวะไปบ้านสมเด็จแหละใกล้บ้านเราที่สุดนะครับอย่างน้อยตื่นสายแล้วก็ยังไปทันนะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปใกล้ๆตอนนั้นเวลาไปเรียนผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะยกเว้นเวลาที่ฝนตกอะไรเงี้ยก็นั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์อะไรไปอย่างงี้นะครับผมก็เลยเล็งบ้านสมเด็จไว้เลยนะครับหลังจากเรียนปีหนึ่งผ่านไปนะผมก็ไปสอบเข้าบ้านสมเด็จทีนี้ผมก็มุ่งมั่นเลยซ้อมสเกลไปนะครับเตรียมเพลงที่จะไปสอบแล้วก็อ่านโน้ตนะครับแต่อ่านโน้ตเนี่ยบอกตรงเลยว่าเป็นข้อด้อยเลยว่าผมอ่านโน้ตไม่คล่องนะฮะอ่านออกแต่ว่าใช้เวลานานมากนะครับยิ่งโน้ตที่เป็นคาเบ็ดเยอะๆค่าตัวโน้ตเยอะๆเนี่ยผมอ่านไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับรอดูว่าโน้ตจะยากหรือจะง่ายนะครับก็ไปสอบที่บ้านสมเด็จนะครับเตรียมเพลงไปสอบตอนนั้นใช้เพลงของแกรี่มัวไปสอบแล้วผมก็เตรียมสำรองไว้อีกเพลงนึงนะสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิก fingerstyle หน่อยนะครับตอนนั้นใช้เพลง D ของ Randy Rhoads ด้วยเตรียมโน้ตเพลงไปด้วยเผื่อแบบจะได้เซอร์ไพรส์อาจารย์ไงผมคิดว่าจะเอาให้ได้อะผมเล่นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วเล่นแกรี่มัวไปละทีนี้เล่นสไตล์แบบคลาสสิก fingerstyle กีตาร์โปร่งก็ได้อะเล่นเพลง Randy Rhoads อะไรอย่างนั้นนะแล้วอาจารย์ก็ให้ผมเล่นจริงๆครับเขาเห็นโน้ตเพลง D ของ Randy Rhoads เขาบอกว่าอ้าวเห็นมีโน้ตเพลงนี้เล่นให้ครูดูหน่อยอย่างเงี้ยผมก็โชว์เลยโห เล่นเต็มที่เลย ผมก็คิดว่าผมเล่นเพลงทำได้ดี การสอบทำได้ดีสเกลอะไรต่างๆ ก็ได้ครับ ทีนี้มาตกอ่านโน้ตครับผมเจอ sight reading ครับ คือมีโน้ตมาตั้งไว้นะครับ ผมก็ใช้เวลาดูโหตัวโน้ตค่อนข้างยากนะ ในใจก็คิดว่าชิบหายแล้วไม่น่ารอดว่าอ่านโน้ต sight reading ตัวโน้ตเยอะขนาดนี้ทีนี้ผมก็มองโน้ตไปเล่นทีละตัว แล้ว beat มันไม่เท่ากันนะ beat มันไม่ตรงกันเพราะว่าผมใช้เวลาอ่านนาน อาจารย์ก็บอกว่าพอพอพอ <laughs> คือรู้เลยว่าเราตกอ่านโน้ตครับทีนี้ก็ลุ้นเลยครับว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านครับแล้วอาจารย์เขาจะเรียกรวมประชุมผลคะแนนตอนนั้นเลยนะว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมก็เข้าไปนะครับมันจะมีรายชื่อคนที่ผ่านกีตาร์ไฟฟ้านะก็ได้เรียนเอกกีตาร์เลยนะครับส่วนรายชื่อผมครับผ่านครับได้เข้าเรียนเอกดนตรีที่บ้านสมเด็จปีหนึ่งแต่ว่าจะต้องเรียนปรับพื้นฐานกับไวโอลินครับผมจะต้องเข้าเรียนเอกไวโอลินครับตอนนั้นในใจคิดว่าเฮ้ยแม่งเหี้ยอะไรวะทำไมเราต้องไปเรียนเอกไวโอลินวะเราเป็นมือกีตาร์นะเว้ยตอนนั้นผมก็งงครับเราเริ่มฟึดฟัดแล้วว่าไวโอลินอะไรวะกูไม่อยากเล่นไวโอลินเว้ยกูอยากเล่นกีตาร์ทีเนี้ยคนที่มีรายชื่อล็อตเดียวกับผมอะที่ต้องให้ไปเรียนพื้นฐานปรับกับไวโอลินอะเขาก็ไปดูไวโอลินเว้ยว่ามันเล่นยังไงกดยังไงสีอะไรแบบสนุกสนานกันใหญ่มีผมคนเดียวที่มองแบบกูไม่อยากเล่นกูจะเล่นกีตาร์กูไม่อยากเล่นไวโอลินผมก็ลองไปจับไวโอลินทีนึงแล้วผมก็พูดในใจว่ากูไม่เล่นกูไม่เรียนตอนนั้นแบบฟึดฟัดมากเลยครับคือเราอยากจะเข้าเอกดนตรีแล้วเป็นเอกกีตาร์ไงไม่ได้อยากเป็นเอกไวโอลินนะครับตอนนั้นผมก็กลับเลยครับแล้วคิดในใจว่าปีหน้ากูจะมาสอบเข้าใหม่ผมก็ไปเรียนที่เดิมก่อนครับทีนี้ขึ้นปี2แล้วเรียนแบบว่าไม่มีจิตวิญญาณเนี่ยเรียนแบบล่องลอยเลยเพราะว่าเราจะสอบเข้าบ้านสมเด็จให้ได้ไปเรียนสายบ้าง drop วิชาไว้เยอะนะครับวันไหนขี้เกียจไปก็ไม่ไปแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนไปด้วยนะครับเรียนแบบแม่งร่างไร้วิญญาณชัดๆอะเพราะว่าไม่อยากเรียนแล้วไงทีนี้พอจบปี 2 ผ่านไปครับผมไปสอบเข้าบ้านสมเด็จอีกรอบนึงครับทีนี้ไม่ยอมแพ้แล้วฮะฝึกหนักกว่าเดิมครับทีนี้ก็ไปสอบเพลงสอบ ear training สอบ sight reading สอบสเกลอะไรต่างๆนะครับมันก็ลุ้นตรง sight reading เนี่ยแหละครับเพลงผมคิดว่าผ่านไปได้ดีนะครับแล้วก็ ear training นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ear training ตอนที่ผมไปสอบอะอาจารย์เขาจะกดคอร์ดมานะครับแล้วให้ผมฟังแล้วบอกว่าเป็น major หรือ minor อย่างเงี้ยฟัง major minor major minor แต่ละคอร์ดเป็น major หรือ minor นะครับก็ฟังฟังฟังแล้วก็ตอบไปนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะก็อาศัยสัญชาตญาณเอาแล้วกันครับทีนี้พอถึงห้อง sight reading ครับเข้าที่นั่งแล้วมีกระดาษโน้ตมาแล้วก็จะมีเป็นบรรทัดนะครับ1 2 3 4อย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เขาจะสุ่มว่าให้เราอ่านบรรทัดไหนผมดูโน้ตแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยโน้ตวันนี้มันไม่ยากเว้ยเฮ้ยได้เว้ยเขบ็ต1ชั้น2ชั้นเลยปกติเว้ยตัวโน้ตไม่ยาก sharp flat อะไรไม่เยอะเท่าไหร่แต่จำได้เลยว่ามันจะมีบรรทัดที่ยากอยู่นะครับก็คิดในใจว่าอย่าให้โดนบรรทัดนั้นแล้วอาจารย์เขาก็บอกบรรทัดมานะครับก็เจอบรรทัดที่ง่ายครับผมก็มองแป๊บหนึ่งแล้วผมก็นับจังหวะปุ๊บแล้วผมก็เล่นไปตึงตึงตึงผมเล่นไปประมาณ 1-2 ห้องแรกเท่านั้นนะครับเพราะตอนนั้นคนมันสอบเยอะนะทุกคนผมเล่นไม่ได้จบบรรทัดนะอาจารย์เขาก็บอกว่าอ่ะพอก่อนพอก่อนอ่านได้นี่โอเคเฮ้ยแบบ ไอ้เหี้ยกูอ่านได้อะแบบตอนนั้นผมดีใจมากเลยแบบว่าเฮ้ยอ่านโน้ตผ่านแน่นอน ตอนนั้นคิดเลยครับว่าเรา sight reading ผ่านแน่นอน เพราะตอนนั้นผมเล่น sight reading ถูกแล้วอาจารย์เขาบอกว่าอ่านได้นะฮะก็คิดแล้วว่าเฮ้ยเราแม่งได้เรียนเอกกีตาร์ที่นี่ละได้เข้าปีหนึ่งที่นี่เริ่มต้นใหม่ด้วยตอนนั้นเดินออกจากห้องไปด้วยความหวังล้วนๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากครับหลังจากนั้นครับประกาศผลมาครับสอบติดครับได้เรียนปีหนึ่งที่บ้านสมเด็จแล้วก็ได้เรียนเครื่องมือเอกกีตาร์ด้วยทุกคนโอ้โหตอนนั้นดีใจมาก ตอนนั้นบอกลาที่เก่าเลยครับเราจะมาเริ่มต้นใหม่ปีหนึ่งที่นี่ครับก็คือซิ่วมานั่นเองครับเสียเวลา 2 ปีนะครับมาเริ่มใหม่ที่บ้านสมเด็จ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ดีน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครับก็มาเริ่มใหม่ที่นี่ฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับไปเสียเวลาเรียนที่เก่าก่อน 2 ปีนะครับแล้วก็ซิ่วมาที่ใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับเหมือนมันเป็นระยะเวลาของมันเหมือนกันนะแล้วก็เป็นเรื่องชะตากรรมอะไรหลาย ๆ อย่างนะเราก็ได้มารู้จักเพื่อนกลุ่มใหม่สังคมใหม่อะไรต่างๆเรียนที่นี่พบว่าสนุกมากครับไม่คิดจะย้ายไปที่อื่นเลยครับพอเรียนที่นี่นะฮะสนุกมากแบบคนละขั้วเลยอะแบบความรู้สึกการเรียนเพื่อนอะไรต่างๆ สังคมอะไรต่างๆมันสนุกดีนะที่นี่นะครับแต่ทีเนี้ยพอผมเข้าไปเว้ยมันไม่เหมือนที่เก่าที่เก่าเนี่ยมันเป็นเอกกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมครับที่เก่ามันจะแยกเป็นเอกกีตาร์ไฟฟ้ากับเอกกีตาร์คลาสสิกพอมาที่บ้านสมเด็จเนี่ยมันจะแยกเป็น 3 อย่างครับเอกกีตาร์แจ๊สเอกกีตาร์ popular แล้วก็เอกกีตาร์คลาสสิกครับผมก็แบบชิบหายแล้วแม่งมี popular มีแจ๊สมีคลาสสิกแล้วเราเล่นร็อกแม่งเราจะเลือกทางไหนนะถ้าใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับอันนี้มันจะเป็นเรื่องการเรียนแยกย่อยนะครับแต่ว่าผมเลือกเอกกีตาร์แจ๊สเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากรู้นะลองคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบละเอียดอีกทีว่าทำไมผมจะต้องเลือกเรียนเอกกีตาร์แจ๊สแล้วผมเจออะไรบ้างครับตลอดการเรียนที่บ้านสมเด็จ 6 ปีครับผมบ๊ายบายครับ